เดี๋ยวก่อนดิ <laughs> ยังไม่ได้เตรียมให้ว่าจะพูดอะไร วันนี้จะทำเมนูแกงส้มนะครับ รวมมิตร ตอนนี้ก็เราก็กำลังทำการปาด อุปกรณ์ หมายถึง เอ่อ เครื่องเครื่องที่เราจะใส่กับแกงส้มอ่ะ จะเป็นมะละกอ เป็นผักหลายๆอย่างครับรวมมิตร วิธีปรุงพริกแกงของเรานะครับ สูตรของเราจะไม่เหมือนเขา จะเอามาจากคุณแม่นะครับ แต่โบราณ โขลกพริกแกงนะครับ เราโขลก กระชายด้วยครับ ให้มัน นัวเข้ากับพริกแกงเราครับ แล้วก็จะมีปลาครับ ปลาต้มที่เราจะใส่ให้มันนัวครับ ปกติที่อื่นเขาจะไม่ใส่กัน แต่เราจะใส่ปลาโขลกไปใน กับพริกแกงเลยครับ มันจะได้รสชาติ นัวแล้วก็อร่อย นี่เราก็จะใส่พริกแกงนะครับ เคี่ยวพริกแกงก่อน ต้มน้ำเดือดแล้วก็เคี่ยวพริกแกง ปรุงด้วยผงชูรส นะครับ ปรุงรสมันจะหอมนะครับ น้ำมะขามครับ น้ำมะขามเปียก รสแกงหอมแล้วก็นัว นี่เราก็จะใส่ผักนะครับ พอน้ำเดือด พอน้ำแกงเคี่ยวได้ที่เราก็ใส่ผัก ผักรวมนะครับ มีมะละกอ มีฟักแฟง มีหัวไชเท้า แกงส้มรวมมิตรนะครับ แล้วแต่เราจะใส่อะไรเข้าไปนะครับ ใส่ได้หมด อันนี้เป็นแต่ผักบางอย่างไม่ควรใส่ก่อนนะครับ พอมันสุกมากแล้วมันจะทานไม่อร่อย รสแกงหอมแล้วก็นัว ปรุงนะครับ ก่อนจะปรุงหม้อน้ำแกงเราได้ที่ผักอื่นสุกหมดแล้วครับ ตอนนี้เราก็ใส่ถั่วฝักยาวกับผักกระเฉดครับ ก็เสร็จแล้วก็คนๆ ปิดไฟได้เลยครับ เป็นอันว่าเสร็จ